ว่าชุดใบเหลืองเนาะอย่างที่บอกเราไล่ไปทีละเรื่องก่อน
อืม
เรื่องดินโอ้โหถ้ายากขึ้นขนาดนี้แล้วเราใส่ปุ๋ยที่มีอินทรีย์วัตถุจุลินทรีย์ช่วยปรับเนี่ยมันดินเนี่ยเกินปีแล้วเนาะดินนี่ ปรับอยู่แล้วนะครับ
หญ้าโตเร็วอะทุเรียน
เนี่ยแล้วน้ำเราก็ปรับแล้วอาหารให้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอาหารทั้งปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำเนี่ยเราตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าเราให้เหมือนกันแต่ต้นอื่นไม่เป็นแต่ถ้ามันเหลืองแบบเนี้ย
อืม
อย่างส่วนที่เข้ามาปรึกษาเมื่อวานเหลืองแบบเนี้ย 60-70% อันนั้นชัวร์เลย ว่าเป็นเรื่องอาหาร นะครับแต่นี้มันเหลืองเป็นบางต้นคราวนี้เลยมาดูว่าเมื่อกี้สันนิษฐานเนาะเพราะตรงนี้มันจะเป็นแอ่งๆหน่อย
แอ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหลือแค่2เรื่องเรื่องแรกคือเรื่องดินเขาเรียกเป็นแอ่งกับ2คือเรื่องต้นพันธุ์
เดี๋ยวเอา
เพราะมันจะเป็นหายหายเป็นหายหาย
เอ๊ะ ถ้า เป็นแอ่งแล้วเรา ถ้าเราเอาดินมาใส่
ครับ
มันก็โปะโคนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใส่เติมได้นิดๆครับอย่างสมมติว่าตรงโคนนะสูงหน่อยได้เพราะตรงโคนไม่มีรากฝอย อันนี้วิธีแก้เวลาโอ้โหเป็นแอ่งจริง
เป็นแอ่งค่ะ
ข้างนอกมันสูงเนี่ยข้างในผมเดินเข้ามานี่โอ้โหผมว่าเป็นที่น้ำแฉะเนี่ยตรงเนี้ยถอนได้เลยแล้วก็เอาดินสูงหน่อยได้ดินมานี่ได้เลย
อ๋อ
ถ้าตรงโคนนะครับ
ค่ะ
แต่บริเวณทรงรากเราจะเติมไม่เยอะ เราจะค่อยๆปรับตรงเนี้ย แล้วก็ถ้าเป็นแอ่งเราทำร่องน้ำออกไปก่อน
อ๋อเออใช่ค่ะ
สมมุติว่าถ้าเรายังไม่ได้เติมทีเดียวเยอะนะครับ
เขาบอกเหมือนกันคนที่มาดูสวน มะขาม
โอ้รู้แล้วมันเป็นแอ่ง
ว่ามันเป็นแอ่ง
พี่เนี่ยอยู่ข้างนอกมันสูง
ก็บอกว่า บอกป้า
พอเดินเข้ามาเนี่ยมันต่ำเลยตรงนี้เนี่ย
เอาดินมาใส่แล้วก็คือทำให้น้ำมันไหล
ตรงโคกเนี่ยใส่เยอะหน่อยได้แต่ทรงใบเนี่ยเราจะเติมทีละนิดนะครับ ทรงใบนี้เราจะเติมทีละส่วนเขาเรียกว่าเนี่ยแค่นี้ครับ ถ้าตามทรงใบนะ
อือฮึ
แล้วระหว่างที่เราเติม4เดือนเติมที4เดือนเติมทีประมาณเนี้ยเราก็ทำร่องน้ำออกไปก่อน
ใช่ใช่
โอเครู้ละ หาสาเหตุเจอแล้ว <laughs> อันนี้แต่อันนี้ก็ยังไม่ตัดเรื่องพันธุ์นะก็เดี๋ยวลองปรับเรื่องน้ำดูก่อน เนี่ย <laughs> ตรงเนี้ยสูงปึ๊กเลย
ใช่ตรงนี้มันสูง
มันเป็นเหมือนเป็นแอ่งกระทะครับตรงเนี้ย
เป็นแอ่งกระทะใช่เลย
เป็นแอ่งกระทะรู้ละ
เขาบอกค่ะ
คราวนี้พอจังหวะไหนที่ฝนลงเยอะๆมีอาการแน่นอนครับแต่ถ้าหน้าแล้งมันก็จะไม่ค่อยเป็นไรไง
แม่ก็ทำร่องให้น้ำไหล
ใช่ทำร่องน้ำให้มันไหล
นี่ครับนี่ คือใบเหลืองยังบางคนส่งมาให้ดูนะบอกอาจารย์เป็นไรโอ้โหต้องไล่ประวัติกันเลย <laughs> ว่าหนึ่งคือใส่อะไรบ้างสองคือ ดูแลยังไงสภาพดินเป็นยังไงมันเป็นปัจจัยร่วมทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเจอปัญหาในลักษณะ ใบอมเหลืองแบบนี้ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ จริงๆถ้าอมเหลืองแบบนี้ทั้งใบเนี่ยเขาเรียกว่าขาดตัวปุ๋ยตัวท้ายแต่คราวนี้ขาดปุ๋ยตัวท้ายเนี่ยมันมีได้หลายลักษณะลักษณะแรกคือเราไม่ได้ใส่ให้เขาเลยแต่เราใส่ตลอด สองก็คือลักษณะของดินเป็นกรด เราใช้ตัวนี้มันวัดแล้วดินไม่เป็นกรดอยู่แล้วอันนี้สามคือน้ำขังแฉะก็เลยกินอาหารไม่ได้
แน่นอนเลย
เนี่ยประเด็นนี้เลย
แอ่งเนี่ยเป็นมีต้นเนี่ยเป็นเหมือนกระทะ
เนี่ยมันสูง <laughs> มันเป็นแอ่งกระทะเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยตรงเนี้ย รู้สาเหตุแล้วก็จะได้ปรับ
จะลองแก้ดู
จะได้แก้ได้ถูก นะครับก็สามารถที่จะส่งรูปส่งอะไรมาปรึกษากันกับเพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8ได้นะครับกับอาจารย์อนุฤทธิ์ 088-280-8528 เราก็ยินดีนะครับส่งมาแต่เราอาจจะถามรายละเอียดนิดนึงปลูกยังไงลักษณะต้นเป็นยังไงหัวน้ำเนี่ยหัวน้ำก็ไม่มีปัญหาหัวน้ำก็ห่างดี นะครับปุ๋ยก็ใช้ในประเภทที่ถูกต้องอยู่แล้ว ก็ไล่ๆไปทีละเรื่องเพื่อที่แก้ปัญหากันนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้ครับกับเพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8ครับผม